กันค,ครับอาจารมาที่ากีฬาสีเป็นยังไงบ้างโอ้โหสนุกมากค่ะเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เห็นนักแสดงหญิงทุกคนมาร่วมกิจกรรมทำกีฬา,ากันแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หนูได้เห็นพี่ๆเพื่อนๆน้นนนองๆน,นักแสดงแบบแต่ละคนเท่มากคือแบบโหแบบเท่มากแบบ เก่งมากเราได้เห็นศักยาภาพของนักแสดงหญิงหลายๆคนแล้วก็เห็นน้ำใจนักกีฬาเห็นถึงความสนุกสนานแล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆทุกคนแบบดีมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าดีใจที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นเราเราผิดซ้อมมานานแค <laughs> ่ไหนาเห็นดับชุดบาทออล่าความขาวมารดาก,กาศวินอ,ออล่าบาใช่ไหมคะก็ <laughs> <laughs> สนุกอะหนูก็ เขาเรียกว่าเราเตรียมร่างกายในแง่ของการออกกําลังกายแบบเฟิร์มมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องทักษะหรืออะไรพวกนี้หนูก็เอาหน้าง,งานเลยเ,<ร>เอาน้าง,งานไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่หนูเกิดมานะหนูบอกตรงว่าหนูไม่เคยเล่นแชร์บอลหนูไม่เคยเล่นบาสหนูไม่เคยเตะฟุตบอลมีมีเตะฟุตบอลครั้งหนึ่งคืองานฟุตบอลช่องสอง พี่เตะเข้าโกค่ะมีแค่นั้นนั้นกลัวบาดเข้าหน้าเราไม่กลัวเลยใช่ไหมไม่ไม่กลัวค่ะใช่ก็รู้สึกว่าสนุกดีแต่กลัวทำไมแบบว่ากีฬาแต่ละอันมันแบบเกิดอุิเหตุได้ง่ายอ่ะก็เรียกว่าหนูเชื่อว่าทุกๆงานไม่ใช่แค่กีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแบบการทํางานแม้แต่บางทีแค่เราเดินขึ้นลงขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเล่นกีฬาหนูมองว่า ไม่แปลกเลยที่มันจะมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นแต่สิ่งสําคัญคือพอมันเกิดแล้วเรารับรู้เราเป็นห่วงกันเรามีน้ําใจนักกีฬาหรือว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งสําคัญแล้วก็บางอย่างพอมันเกิดขึ้นเราก็ทําให้เรียกว่าเหมือนทําให้ได้เห็นน้ําใจของคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อหลังเหตุการณ์นั้นที่อำมา ตอนนั้นหนูถือถือตะกร้าอยู่าคะแล้วก็น่าจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอะอุบัติเหตุหรืออะไรกันเกิดขึ้นโดยที่พี่สำหรับพีนะพีไม่พีไม่ได้เห็นภาพชัดทั้งหมดเพราะว่าตัวเราเราก็โฟกัสบอลโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแต่คิดว่าไม่มีใครตั้งใจหรือว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทุกคนแค่ทำตามหน้าที่ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วก็ แน่นอนทุกกีฬามันต้องมีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนปลอดภัยดีนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ถามสารทุกสุขดิบกันแล้วก็ใช่ค่ะพี่เก๋ไก่เก่งมากอึดมากคือเล็กพิกที่หนูของจริงคือคือเหมือนเขาใจเขาใหญ่มากอะคะ่ะฟีลว่าแบบเขาเข้าใจว่าทุกอย่างมันคืออุบัติเหตุแล้วก็หลังจากที่พอ จบเกมนั้นแล้วพอเข้าไปอะค่ะก็ได้มีการขอโทษขอโพยการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอนดูน้องเพราะว่าน้องก็ร้องไห้ที่เหมือนแบบทําพี่เก๋ไก่ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นพีพีก็รู้สึกว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆหมายถึงพี่เก๋ไก่หรอคะหนูว่าน่าจะช้าบ้างแหละ <laughs> หนูว่าต้องมีช้าบ้างแหละแต่ด้วยความที่ว่าพี่เก๋ไก่เขาเป็นสายแบบ ใจสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงคงมองข้ามผ่านเรื่องเรื่องออุบัติเหตุตรงนี้มากกว่าเพราะว่าทุกคนพี่ว่ารับทราบอยู่แล้วว่ายังไงไม่ว่ายังไงเราเล่นกีฬายังไงมันต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก๋ไก่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรอุ๊ยหนูไม่เห็นมีใครหมายถึงยังไงนะคะแบบแฟนคลับก็ไมีข้อใสัองว่าไม่ไม่มีเลยนะหนูเห็นแบบว่าพอออคลิปมมมัันนกกา็ค่ะ อ๋อหนูเห็นแบบทุกคน mm hmm. เขาเรียกว่าอะไร mm hmm. นักแสดงอะค่ะน่ารักกันมากมีน้ําใจนักกีฬากันมากไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรคือพี่เห็นแบบทุกคนแบบแฮปปี้อะค่ะแล้วก็เข้าใจกันว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุมีน้ําใจนักกีฬากันมากๆแล้วก็นั่งกินคงกินข้าวอะไรกันปกติเลย mm hmm. <laughs> ก็ฝากละครแสนหลักด้วยนะคะคืนนี้หนูจะได้เข้าหอแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะรัาบรื่นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็อยากจะให้เอาใจช่วยร้านนี้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าม้าเหม่จะจะยอมรับเราได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัวร้านนี้เองก็ต้องต่อสู้กับอุปสรรคแล้วก็คอยพพอร์ตระวีอยู่เสมอแล้วไม่ได้จบแค่เรื่องเข้าหอของระวีกับร้านนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะมีคุณรนกรเนี่ยจะพาตัวสิครลตหรือว่าพาสปายใหม่เข้ามาเหตุการณ์จะเป็นยนะังไงก็ฝากแสนรักคืนนี้ได้ค่ะ